นี่เป็นบรรยากาศการซื้อเสื้อนะครับ ก็
สองตัว
ตัวละ
สองตัวเนี่ยแหละครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันกีบ
ตัว
อ่ะอันนี้ของของผม
อันนี้ผมเป็นยืนกีบพี่
อ้าว
เอ้ามั่วแล้ว
ดองนี่มา ตายแล้ว
ต้องดูดีตาหลัง
ตัวตัว
นี่รู้ลง
พี่ว่าใส่ถุงไหมพี่ พี่ไม่ใส่ถุงให้
ครับใส่ครับ
อยู่ตรงกลาง
เท่าไหร่นะพันห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
พันห้า
หมื่นห้า ห้าห้าพัน เออหมื่นห้า หมื่นห้าโอ้โหเป๊ะเลย
อันนี้แน่นอนเลย
ถุงด้วย
ใส่ถุงให้พี่
ใส่ครับ
นี่ครับ อันนี้แยกถุงนะ ก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ ผมได้มาตัวนะครับ ตกเป็นเงินไทยก็หกสิบบาทนะครับอันนี้
ใส่เลยพี่
ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะครับ นี้บรรยากาศเสื้อครับอันนี้เสื้อสวยมาก มีเยอะแยะเลย มีคนนั่งเย็บเองกันเลยเหรอ เนี่ย ในกระเป๋าเออแปลกๆเลย
คืออะไร เท่าไหร่เนี่ย
สามสิบบาท
เป็นแบบคล้ายๆพวงกุญแจนะ
ยังไม่รู้ไปทำอะไร เอาไว้หลัง
นี่ก็สิ้นสุดตลาดนะ นี่เรียกกันว่า ตลาดกลางคืนหรือว่า night market นะครับ
บาทบาทโดลาร์